นที่ลงทุนในไทย มีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะแสดงจุดยืน เป็นเวลากว่า1 ปีแล้วที่สื่อท้องถิ่นมักกล่าวถึงประเด็นทุนสีเทา และยังมีชาวจีนที่ชื่อตู้ห่าว ซึ่งในความเป็นจริงบุคคลนี้ได้สัญชาติไทยมาหลายปีแล้ว ถูกตำรวจจับในข้อหามีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมสีเทา ทำให้คำว่าทุนจีนสีเทากลายเป็นคำที่ใช้กันถี่ในข่าวและการแสดงความเห็นที่สาธารณะของผู้คน ผมเข้าใจว่าคำว่าทุนสีเทาหมายถึงผู้ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อลามก การพนันและยาเสพติด กฎหมายจีนห้ามมิให้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้โดยเด็ดขาด และดำเนินการปราบปรามกิจกรรมเหล่านี้อย่างเด็ดขาด เราสนับสนุน